สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกรกฎประจำวันที่ 20 ถึง 26 มิถุนายน 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับความพอใจนะคะ การใช้ชีวิตที่ลงตัวมากขึ้นนะคะ มีการเติมเต็ม ได้รับในสิ่งที่ต้องการ ช่วงนี้ถือว่าทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะคะ เป็นช่วงที่เสพในเรื่องของความสุขความพอใจ ภาพรวมการทำงานนะคะ คุณเองก็ จะมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ มีความพอใจกับหน้าที่การงานความเป็นอยู่ บางรายเกี่ยวกับเรื่องใจลอย หรือว่าเรื่องการ คิดสร้างสรรค์ต่างๆ ก็จะทำได้ดี นะคะ ในเรื่องของงานบันเทิงงานศิลปะต่างๆนะคะ สายศิลป์ต่างๆ พวกนี้ก็จะสร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้นนะคะ ใครที่ทำงานประจำก็เกี่ยวกับความฟุ้งซ่าน หรือว่าคิดมากคิดเยอะเป็นช่วงที่ต้องใช้สมองนะคะ ในการจินตนาการ แล้วก็พยายามรวบรวมสตินะคะ ก็จะสร้างสรรค์ผลงานทำงานได้ดีในสัปดาห์นี้ การเงินนะคะ ตรวจเช็คให้ดี ช่วงนี้อาจจะ ทำข้าวของสูญหาย หรือมีเรื่องซ่อมแซม มีเรื่องซื้อของไม่ตรงปกเกิดขึ้น หรือว่าใช้จ่ายด้วยความเพลินนะคะ จะทำให้ ใช้จ่ายเกินตัวได้ในสัปดาห์นี้เรื่องของสุขภาพนะคะ เป็นช่วงที่เหมาะกับการพักผ่อนสมอง พบปะเพื่อนฝูง หรือว่ามีการพบเจอพูดคุยต่างๆนะคะ ก็จะทำให้ สุขภาพจิตสุขภาพกายของชาวกรกฎดีขึ้นนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้ถ้าพบรักนะคะ เกี่ยวกับความเจ้าชู้เป็นคุณเอง หรือเป็นคนที่คุณแอบปิ๊งแอบปลื้มนะคะ เรื่องของรักซ้อนซ่อนรักก็เด่นนะคะ หรือเรื่องของเพศเดียวกัน เพศตรงข้ามก็โดดเด่นในสัปดาห์นี้ ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ เป็นความรักที่กระชุ่มกระชวยมากขึ้น เอาอกเอาใจกันนะคะ มีเรื่องของความเจ้าชู้หรือการหึงหวงเข้ามาเกี่ยวข้องก็ได้สำหรับบางคู่ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ